สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเคล็ดลับสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเครื่องดื่มเผาผลาญไขมันขณะหลับกันค่ะ เป็นเครื่องดื่มช่วยเร่งการเผาผลาญ ลดพุง ดื่มก่อนนอนก็ไม่อ้วนนะคะ จะมีอะไรกันบ้างนั้นมารับชมและรับฟังกันเลยค่ะ เครื่องดื่มชนิดแรกนะคะ คือชาคาโมไมล์ค่ะ ชาคาโมไมล์นี่นะคะ มีส่วนช่วยเพิ่มไกลลีนในร่างกายค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยผ่อนคลายระบบประสาท ทำให้เรารู้สึกง่วงนอนและหลับสนิทนะคะ เมื่อการนอนหลับสนิทของเรามีคุณภาพ ก็จะดีต่อสุขภาพค่ะ และช่วยลดพุง ลดไขมัน กระตุ้นการผลิตน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร ทำให้การย่อยอาหารดีขึ้นนะคะ สามารถป้องกันการสะสมของไขมันที่ไม่จำเป็นได้ค่ะ แล้วชาคาโมไมล์นี่นะคะ ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาล และช่วยลดน้ำหนักได้ดีค่ะ แถมยังอุดมไปด้วยแคลเซียม โพแทสเซียม และฟลาโวนอยด์นะคะ ที่มีส่วนช่วยขับสารพิษ และน้ำส่วนเกินออกจากร่างกายนะคะ ช่วยลดอาการท้องอืดได้ค่ะ ดื่มก่อนนอนนะคะ จะช่วยสลายไขมันที่ไม่ต้องการขณะหลับได้ค่ะ ตื่นมาแล้วก็จะรู้สึกสดชื่นนั่นเองค่ะ เครื่องดื่มชนิดที่สองนะคะ ก็คือนมขมิ้นค่ะ หรือเรียกอีกอย่างว่านมสีทองนะคะ เป็นนมที่มีสีเหลือง เนื่องจากมีส่วนผสมของขมิ้นค่ะ ดื่มแล้วนะคะ จะช่วยปรับปรุงการย่อยอาหารได้ค่ะ โดยขมิ้นนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยขับสารพิษออกจากร่างกาย แล้วก็ยังช่วยลดน้ำหนักโดยการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดภาวะดื้อต่ออินซูลินได้นะคะ ขมิ้นนะคะ ยังช่วยเพิ่มการผลิตน้ำดีในกระเพาะอาหารได้ค่ะ ซึ่งน้ำดีนี้นะคะ ถือว่าเป็นของเหลวที่ตับปล่อยออกมาช่วยการเผาผลาญอาหารค่ะ และสารเคอร์คิวมินในขมิ้นนะคะ ยังช่วยเพิ่มการเผาผลาญและส่งเสริมการลดน้ำหนักได้อีกด้วยค่ะ ส่วนนมนะคะ มีแคลเซียมและโปรตีนค่ะ ที่ช่วยให้หลับสบายค่ะ ดื่มแล้วนะคะ ช่วยเผาผลาญไขมันขณะหลับได้นะคะ เครื่องดื่มชนิดต่อไปก็คือชาขิงค่ะ ชาขิงนะคะ มีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบค่ะ โดยเฉพาะรากขิงนะคะ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการสะสมของสารพิษ และการอักเสบภายในร่างกายได้ค่ะ ที่ถือว่าเป็นสาเหตุของการเพิ่มน้ำหนักเลยล่ะค่ะ แล้วขิงนะคะ ก็ยังช่วยย่อยอาหารค่ะ และช่วยลดความอยากอาหารได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือน้ำองุ่นค่ะ น้ำองุ่นเนี่ยนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ไฟเบอร์ โพแทสเซียม และวิตามินซีค่ะ ซึ่งช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วน้ำองุ่นนะคะก็ยังถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่ต่ำค่ะ ไม่มีไขมันนะคะ จึงทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีในการช่วยเผาผลาญไขมันขณะนอนหลับได้นะคะ แถมดื่มแล้วยังอิ่มท้องอีกด้วยค่ะ ทำให้เราอยากอาหารน้อยลงในเวลากลางคืนนะคะ และที่สำคัญนะคะ องุ่นยังมีสารเลสเวอราทอลค่ะ ที่มีส่วนช่วยต้านโรคอ้วนได้ค่ะ และช่วยเปลี่ยนไขมันสีขาวที่กักเก็บแคลอรี่ ให้เป็นไขมันสีน้ำตาล ที่ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือชาอบเชยค่ะ ชาอบเชยนะคะ มีคุณสมบัติกระตุ้นการเผาผลาญ ต้านอนุมูลอิสระ ดีท็อกซ์ร่างกาย ช่วยให้หลับสบาย ต้านการอักเสบ ลดอาการบวม และลดระดับความเครียดได้ค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ชาอบเชยยังช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน และลดระดับน้ำตาล